ครั้งที่แล้วเราเรียนไปถึงเหตุสังคหะ ก็เราก็รู้แล้วว่าเหตุคืออะไรก็ไปท่องตามหนังสือ เราก็จะสงเคราะห์เอาจิตกับเจตสิกมาสงเคราะห์โดยความเป็นเหตุเราก็จะต้องรู้ว่าจิตแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ยจิตทั้งหมด89หรือ121ดวงเนี่ยเขามีเหตุอะไรอยู่ในจิตเหล่านั้นบ้างก็โดยการที่เราต้องรู้ว่า ในจิตแต่ละดวงแต่ละดวงเนี่ยมีเจตสิกอะไรประกอบบ้างแม้ที่เราเรียนกันมาในชั้นจูฬอาภิธรรมิกตรีสังคหะในนั่นแหละคือการยกจิตขึ้นมาเป็นประธานแล้วก็หาว่าในจิตนั้นน่ะมีเจตสิกอะไรประกอบบ้างเราต้องรู้ในนี้ถ้าเราไม่รู้ในนี้เราเรียนปริเฉทที่3โดยการสงเคราะห์ไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าเราไม่รู้ในนี้ว่าในจิตมีเจตสิกอะไรอยู่ในนั้นบ้างเราจะสงเคราะห์ไม่ได้เพราะส่วนใหญ่ที่เราจะสงเคราะห์เนี่ยก็เป็นการสงเคราะห์โดยความเป็นเจตสิก อย่างเช่นเวทนาเราก็สงเคราะห์ดูว่าเวทนาที่อยู่ในจิตเหล่านั้นเป็นเวทนาอะไร แล้วมาถึงเหตุเราก็จะดูว่าในจิตเหล่านั้นมีเหตุก็คือมีเจตสิกที่เป็นเหตุเนี่ยอะไรอยู่บ้าง ตอนนี้เราสงเคราะห์จิต โดยเหตุใช่ไหมครับเราก็สงเคราะห์ในชุดแรกเลยก็คืออกุศลจิตในอกุศลจิต12ดวงเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าในโลภะดวงที่1มีเจตสิกประกอบได้19ดวงถ้าตามภาพผังก็จะมีเลข19อยู่ข้างใน ดวงที่2ก็มีเจตสิก21ดวงที่3ก็19ดวงที่4ก็21ดวงที่5ก็เหลือ18ดวงที่6 20เนี่ยเราต้องรู้ว่าตัวเลขในโลภะมูลจิตเหล่านี้คือเจตสิกอะไรแล้วเราก็ไปดูว่าในตัวเลข19 18หรือ20 21เนี่ยในนั้นน่ะมีตัวที่เป็นองค์ธรรมของเหตุอยู่เท่าไหร่นั่นแหละก็คือเป็นการสงเคราะห์จิตโดยความเป็นเหตุ ยกตัวอย่างเช่นใน โลภะมูลจิตดวงที่4เขาจะมีเจตสิกที่ประกอบในนั้นได้ก็คืออัญญสมานะเจตสิก13เมื่อเป็นอกุศลและจิตเขาก็จะต้องมีโมจตุกะเจตสิก4แน่นอนเพราะว่าโมจตุกะเจตสิก4เกิดในอกุศลจิตทุกดวงไม่เว้นเมื่อกี้นี้ได้อัญญะมา13ดวงแล้วก็ได้โมจตุกะมาอีก4ดวงเป็น17ทีนี้จิตจะชื่อว่าโลภะก็ต้องมีโลภะเจตสิกเป็นมูลเป็นประธานก็เป็น18ดวงที่4เป็นฝั่งขวาฝั่งขวาเป็นวิปยุตตังไม่ประกอบด้วยทิฏฐิ เมื่อไม่ประกอบด้วยทิฏฐิก็ไม่มีทิฏฐิแต่สามารถมีมานะได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ในโลติกะ3ก็จะได้ตัวโลภะเจตสิกกับมานะเจตสิกแล้วดวงที่4โลภะมูลจิตดวงที่4เกิดขึ้นโดยมีการชักชวนเพราะเป็นดวงลำดับคู่ดวงลำดับคู่ก็เกิดขึ้นโดยมีการชักชวน เมื่อเกิดขึ้นโดยมีการชักชวนก็สามารถที่จะมีถีนะกับมิทะประกอบก็ได้ก็เลยกลายเป็นเจตสิก20ดวง เราต้องรู้รายละเอียดของเจตสิกที่ประกอบในจิตแต่ละดวงแต่ละดวงมันก็เป็นการยากเพราะว่าเราเพิ่งเรียนมา แล้วเราก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง ถ้าเราเรียนไปเยอะๆใช้ไปเยอะๆผ่านมาผ่านวิธีการใช้การคิดมาเยอะๆมันก็จะเข้าใจเริ่มจะเข้าใจขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนสังคหะในแม่นๆการเรียนพระอภิธรรมไม่ยากเลยส่วนใหญ่ก็จะเอาสังคหะในที่พูดมานี่แหละ ดูว่าจิตแต่ละดวงแต่ละดวงมีเจตสิกอะไรประกอบได้บ้างเสร็จแล้วก็จะขยายโดยพิสดารว่าถ้าดวงนี้มาดวงนั้นไม่มาอันนั้นค่อยไปว่ากันในชั้นสูงๆชั้นนี้กล่าวโดยรวมๆว่าโลภะมูลจิตดวงที่4มีเจตสิกได้20ดวง แต่ความจริงแล้วเนี่ยเวลาเกิดไม่ถึง20ดวงก็ได้ก็ชื่อว่าโลภะมูลจิตดวงที่4อันนี้ก็ไปดูตอนสงเคราะห์ แล้วเราก็มาดูว่าในเจตสิก20ดวงนั้นน่ะมีเจตสิกที่เป็นองค์ธรรมของเหตุอยู่เท่าไหร่เจตสิกที่เป็นองค์ธรรมของเหตุมีอยู่6ดวงก็คือโลภะเจตสิกโทสะเจตสิกโมหะเจตสิกอโลภะเจตสิกอโทสะเจตสิกแล้วก็ปัญญาเจตสิก ดังนั้นในเจตสิก20ดวงในโลภะมูลจิตดวงที่4เนี่ยเขาไม่มีแน่นอน3ดวงแล้วก็คืออโลภะเจตสิกอโทสะเจตสิกแล้วก็ปัญญาเจตสิกเพราะเจตสิก3ดวงนี้เขาประกอบในโสภณจิตซึ่งเป็นจิตสวยงาม ส่วนอกุศลจิตเป็นอโสภณจิตก็เลยไม่มีเจตสิก3ดวงนี้ เราก็ไปดูต่อว่า3ดวงนี้ไม่มีก็จะเหลือโลภะเจตสิกมีไหมมี เพราะถ้าจิตไม่มีโลภะเจตสิกจะไม่ได้ชื่อว่าโลภะมูลจิตต้องมีโทสะไหม โลภะกับโทสะเขาเกิดพร้อมกันไม่ได้ทำไมถึงเกิดพร้อมกันไม่ได้ล่ะ สภาวะเขาแตกต่างกันโลภะก็คือธรรมชาติที่ติ๊กตอกติ๊กตอกโลภะเห็นไหมถ้าเราท่องสภาวะของเจตสิกไม่ได้เราก็จะไม่รู้ว่าทำไมโลภะกับโทสะเจตสิกเขาถึงเกิดพร้อมกันไม่ได้ในเมื่อเขาเป็นอกุศลเจตสิกทั้งคู่ทำไมเขาถึงเกิดพร้อมกันไม่ได้ ใช่ไหมที่เขาเกิดพร้อมกันไม่ได้เพราะสภาวะเขามันคนละอย่างกันมันคล้อยตามกันไม่ได้ ใช่ไหมเราก็ต้องท่องธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติของเจตสิก52ดวงให้ได้ให้หมด ถ้าเราจะเรียนอภิธรรมสิ่งที่เราต้องรู้คือธรรมชาติของเจตสิกทั้ง52ดวงท่องให้ขึ้นใจแล้วก็ธรรมชาติของรูปทั้ง28สังขหนัยของจิต89หรือ121 3หัวข้อนี้คือหัวใจในการเรียนพระอภิธรรม สังคหะในธรรมชาติของเจตสิกทั้ง52ความหมายของรูปทั้ง28ใช่ไหมยกคำว่าชีวิตรูปขึ้นมา นักศึกษาก็ต้องรู้ว่าชีวิตรูปเนี่ยสภาวะเขาเป็นยังไงธรรมชาติเขาเป็นยังไงชีวิตรูปเขาทำหน้าที่รักษารูปที่เกิดจากกรรมเท่านั้นรักษายังไงล่ะก็ให้มีชีวิตอยู่ถึงตั้งอยู่ถึง17ขณะของจิตนั่นแหละเนี่ยเขาเรียกว่าชีวิตรูป อย่างเช่นเมื่อกี้นี้ทำไมโลภะเจตสิกกับโทสะเจตสิกถึงเกิดพร้อมกันไม่ได้หรือเกิดในจิตดวงเดียวกันไม่ได้ เพราะว่าสภาวะเขาขัดกันโลภะธรรมชาติที่มีความต้องการและติดใจในกามคุณอารมณ์ใช่ไหมอันนี้มีความต้องการโลภะก็คือความโลภอ่ะ โทสะธรรมชาติที่ประทุษร้ายใช่ไหมสองอย่างเนี่ยเขาคนละขั้วเลยเกิดพร้อมกันได้ไหม ไม่ได้ถ้าดวงใดดวงหนึ่งเกิดอีกดวงหนึ่งก็จะไม่เกิดเนี่ยเป็นเหตุที่ว่าทำไมโลภะกับโทสะถึงเกิดพร้อมกันไม่ได้เพราะว่าสภาพเขาไปตามด้วยกันไม่ได้ทำไมโมหะถึงเกิดได้อ่ะ โมหะเขาเกิดในอกุศลทุกดวงเลยเห็นยังเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้โมหะเจตสิกเขาเกิดในอกุศลทุกดวงเลยไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรคุณจะอยากได้หรือคุณจะประทุษร้ายผมก็เฉยๆใช่ไหมโมหะคือความโง่ปิดบังอย่างเดียวปิดบังอะไรโมหะ ธรรมชาติที่ปิดบังสภาพตามความเป็นจริงของอารมณ์ไว้ ปิดบังให้คุณเฉยๆเท่านั้นน่ะปิดบังให้คุณไม่รู้คุณจะได้โลภคุณจะได้โกรธเพราะเจ้าโมหะ ใช่ไหมปิดบังอะไรปิดบังว่าเนี่ยเสียงปิดบังว่าไม่ใช่เสียงปิดบังให้เห็นเป็นอย่างอื่นไปเป็นการพูดของอาจารย์เป็นการฟังนักร้องไปเฉยเลยเห็นไหมเห็นไหมถูกใจก็เป็นโลภะไม่ถูกใจก็เป็นโทสะเพราะว่าเขาปิดบังถ้าเราฟังเป็นแค่เสียงใครจะด่าเราก็เสียงใครจะสรรเสริญเราก็เสียงใช่ไหมโมหะมันจะปิดบังสภาพเอาไว้ ไม่ให้เราเห็นโดยความเป็นแค่เสียง มันจะให้เราเห็นว่านี่เป็นเสียงด่าอ้าวนี่เป็นเสียงสรรเสริญพอเป็นเสียงด่าโทสะเกิดใช่ไหมพอเป็นเสียงสรรเสริญโลภะเกิดนี่ธรรมชาติของตรงนี้ทำไมโมหะถึงเกิดได้ใน12ดวงเลยเห็นยังนี่คือการเรียนพระอภิธรรมเราต้องเรียนเจาะแบบนี้แล้วถ้าเรามีความรู้แบบนี้เวลาที่เราขึ้นเทศแสดงธรรมให้คนอื่นคนอื่นก็จะฟังเข้าใจยิ่งขึ้นถ้าเราเทศตามๆกันมาอ่านตามๆกันมาโดยที่เราไม่รู้แจ้งสภาวธรรมเนี่ยสภาวธรรมมันเกิดแบบนี้ โอเคไหมเราจะต้องรู้ว่าโลภะเจตสิกก็เป็นอกุศลเจตสิกโทสะก็เป็นอกุศลเจตสิกโมหะก็เป็นอกุศลเจตสิกทำไมสามดวงนี้มันเกิดพร้อมกันไม่ได้ล่ะใช่ไหมเมื่อโลภะมาโทสะไม่มาเพราะว่าการเกิดด้วยกันเนี่ยการเกิดพร้อมกันเนี่ยสภาวะมันจะต้องสอดคล้องกันถึงจะเกิดพร้อมกันได้ถ้าสภาวะไม่สอดคล้องก็เกิดพร้อมกันไม่ได้อย่างเช่นโสภณเจตสิกเนี่ยเขาไม่เกิดกับอกุศลเจตสิกเพราะว่ามันคนละขั้วกันโอเคไหมเนี่ยพอเราเข้าใจสังคหะในแล้วเราก็ไปดูว่าในจิตดวงนั้นน่ะมีตัวที่เราอยากดู6ตัวอยู่กี่ตัวเพราะฉะนั้นในโลภะมูลจิตดวงที่4เนี่ยมีตัวที่เราต้องการดู6ตัวอยู่ตอนนี้ก็คือมีโลภะกับโมหะเพราะโลภะกับโทสะเกิดพร้อมกันไม่ได้ก็มีแค่2ใช่ไหมก็เลยจิตดวงโลภะมูลจิตดวงที่4ก็เลยมีเหตุเกิดกับเขาได้แค่2เหตุ ใช่ไหมเป็นที่มาของ2ขีดนั่นแหละแล้วทุกดวงก็จะเป็นแบบนี้เลยทั้ง8ดวง ก็จะมีเหตุเกิดอยู่แค่2เหตุโทสะก็เหมือนกันพอในโทสะมีเจตสิกปั๊บเราก็ดูที่ตัวเหตุโมหะมาแน่นอนเพราะโมหะเขาประกอบในอกุศลทั้ง12พอโทสะมาโลภะไม่มาเขาก็ได้2เหตุเหมือนเดิม ใช่ไหมแต่2เหตุเปลี่ยนจากโลภะเป็นโทสะพอมาเป็นโมหะมูลจิต2ทั้งโลภะก็ไม่มาโทสะก็ไม่มาก็เหลือแต่ตัวเขาเองเลยตัวเขาเองก็เลยทำหน้าที่เป็นเหตุเลยก็เลยได้แค่เหตุเดียวนี่คือการสงเคราะห์เจตสิกหรือสงเคราะห์จิตตามปริเฉทที่3ปกิณณกะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องไปฝึกคิดสังคหะในของจิตแต่ละดวงแต่ละดวงให้ได้ไม่ยากสังคหะในฝึกคิดสังคหะใน เพราะเจตสิกเขาก็แบ่งไว้แล้วเป็นกลุ่มๆอยู่3กลุ่มก็คือ3กลุ่มหรือ3ราศี คืออัญญสมานะราศีเจตสิกอกุศลเจตสิกแล้วก็โสภณะเจตสิก จิตทุกดวงจะต้องมีเจตสิก1ราศีแน่นอนใช่ไหมก็คืออัญญสมานะราศีเจตสิกถ้าเป็นตัวอกุศลก็มีอกุศลเจตสิกเข้าไปเพิ่มอีก1ราศีเป็น2ราศีโสภณะเจตสิกเข้าไม่ได้ ในทำนองเดียวกันถ้าเป็นโสภณะจิต ก็จะมีเจตสิกแค่2ราศี ก็คืออัญญสมานะราศีเจตสิกกับ โสภณะเจตสิก ส่วนอันไหนจะประกอบไม่ประกอบเราก็ต้องไปดูสัมปโยคะใน ซึ่งเราเรียนในชั้นจุลตรีแต่เราก็ไม่ค่อย ได้รู้เรื่องพูดกันง่ายๆเลย ทีนี้เราก็จะมาสงเคราะห์ จิตก่อน เอาจิตมาสงเคราะห์โดยความเป็นเหตุ จิตเนี่ยมีอยู่89ดวง อันนี้ก็คือจิต89หรือ121ดวงจิตที่มีเหตุศูนย์มีอยู่18ดวงก็คือจิตที่ไม่มีเหตุเนี่ยมีอยู่18ดวง ก็คืออเหตุกจิต18จิตที่มีเหตุ2ก็มีอยู่22ดวง22ดวงก็เป็นอกุศลไป10ดวงไหมแล้วก็เป็นโสภณะไหมโสภณะ12ดวงก็คือมหากุศลญาณวิปยุตตจิต4มหาวิบากญาณวิปยุตตจิต4แล้วก็มหากริยาญาณวิปยุตตจิต4ก็รวมเป็น22ดวง ทั้งหมดจิตที่มีเหตุ2มีอยู่22ดวงมีอกุศล10ดวง ใช่ไหมแล้วก็มีโสภณจิตอยู่12ดวง โสภณจิตนักศึกษาก็ต้องไปดูว่าโสภณจิตคืออะไรบ้างเห็นไหม ทีนี้จิตที่มีเหตุ ข้ามไปเมื่อกี้นี้ข้ามจิตที่มีเหตุหนึ่งไปจิตที่มีเหตุเดียวเนี่ยมีอยู่2ดวงก็คือเจ้าโมหะมูลจิต2อันนี้คือโมหะมูลจิต2จิตที่มีเหตุเดียวก็คือโมหะมูลจิต2ทีนี้จิตที่มี2เหตุก็จะเป็นอกุศลจิต10ดวงก็คือโลภะ8โทสะ2แล้วก็ญาณวิปยุตตจิตอีก12ดวง ก็เลยกลายเป็น22ใช่ไหมจิตที่มีเหตุ2ก็มี22ดวงที่เหลือก็เป็นจิตที่มีเหตุ3มีเหตุ3ก็แสดงว่าเกิดพร้อมด้วยปัญญา เพราะว่าอะโลภะกับอะโทสะเข้าไปด้วยกันเห็นไหมพอใส่คำว่าอะเนี่ยเห็นไหมไปด้วยกันได้ถ้าเอาไม่มีอะปั๊บไปด้วยกันไม่ได้เห็นไหมเพราะปฏิเสธไม่โลภไม่อยากได้สภาวะเหมือนกันคือไม่ต้องการใช่ไหมไม่โลภไม่อยากได้ก็ไปด้วยกันได้แต่ถ้าโลภด้วยโกรธด้วยไปด้วยกันไม่ได้เห็นยังอะโลภะอะโทสะเขาจึงไปด้วยกันตลอดเพราะว่าถ้าเราจะทำกุศลให้เกิดมันต้องละได้ทั้งสองอย่างจะไปละอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เห็นไหมก็ละทั้งสองอย่างเลยไม่โลภด้วยไม่โกรธด้วยใช่ไหมจิตถึงจะเป็นกุศลได้ อันนี้ก็คือการจำแนกจิตโดยเหตุนักศึกษาก็ต้องจำเอาไว้ เพราะเดี๋ยวเราไปจำแนกเจตสิกเราก็ต้องอ้างอิงมาที่จิตนี่แหละ ว่าเจตสิกดวงนั้นน่ะเขาเกิดพร้อมด้วยเหตุกี่เหตุเราก็จะต้องมาดูว่าเจตสิกในจิตทั้งหมดเนี่ยเขาเกิดพร้อมเหตุอะไรได้บ้างโอเคยัง